พวกเรา CGM48 สวัสดีเจ้า แนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า มิว CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า ณิชา CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า นีน่า CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า ปริมา CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้า เคียร่า CGM48 เจ้า เย
ถามค้วามรู้สึกก่อนเลยที่เราทั้งห้าคนได้ผ่านฝ่าดวงมา จนมาเป็นเซ็มบัตสึในเพลงนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะก็พี่ก่อนเนาะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมติดเซ็มบัตสึกับรุ่นพี่ BNK48 เนาะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของพวกเราเลยจริงๆค่ะ ที่แบบได้มาร่วมงานได้มาถ่าย เอ็ม วี ได้มาอยู่ในเซ็มบัตสึกับรุ่นพี่ BNK48 ค่ะก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะใช่
พูดไปหมดแล้ว <laughs> แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่พี่นาไม่ได้พูดก็คือการติดเซ็มครั้งแรกค่ะ
อ่าของ
ใช่ ณิชากับเคียร่าติดเซ็มครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่าได้รับประสบการณ์มากๆ เพราะว่าครั้งแรกก็มากับพี่ บี เอ็น เค เลยเนาะ ก็สุดยอดมากค่ะ หมายถึงตัวเอง ใช่ ขอบคุณตัวเองที่ทำให้ได้มาซ้อมกับพี่ๆค่ะ รู้สึก เก่งขึ้นมากๆเลยค่ะ
อ่ะเคล่าล่ะเคล่า เพราะว่าติดเซ็มครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ โอกาสหนึ่งเลยค่ะ ก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ฝึกฝนทั้งการเต้น การร้อง แล้วก็การพูด ได้ฝึกทักษะใหม่ๆ หลายอย่างด้วยค่ะ ก็ ก็ต้องขอบคุณโอกาสในครั้งนี้ แล้วก็ดวงของตัวเองที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ด้วยนะคะ
เราก็เป็นหนึ่งในแมวอวกาศใช่ไหมด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ความจริงตอนแรกก็แบบยังงงอยู่ว่าตัวเองแบบเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ความจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็กดดันด้วยนิดนึงค่ะ เพราะว่าแบบว่าได้ทำงานกับรุ่นพี่ บี เอ็น เค แล้วก็แบบว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ เพิ่ง ติดเซ็มครั้งแรกก็แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ก็ได้เรียนรู้อะไรมากๆเลยค่ะพี่ๆก็สอนมาเยอะมากเลย ค่ะ
ไปต่ออีกมาค่ะ
ก็อย่างที่ทุกคนบอกเลยค่ะอ่ะจริงๆก็หนูคิดว่าทุกคนน่าจะเหมือนเหมือนกันหมดเนาะที่แบบดีใจแล้วก็ตื้นตันใจแล้วก็แบบปลาบปลื้มที่ตัวเองได้มาติดกับพี่ๆได้มาทักษะใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ก็เอาจริงๆหนูก็รู้สึก แอบกลัวนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าก็แอบกดดันเหมือนที่เคียร่าบอกเพราะว่าเรามาร่วมงานกับพี่ บี เอ็น เค ซึ่งมีแต่คนแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยทั้งเต้นทั้งร้องอะไรเงี้ยเราก็แอบกดดันนิดนึงเพราะว่า คือตัวเองก็ไม่ได้แบบเออเก่งด้านเต้นด้านร้องมากขนาดนั้นก็เลยรู้สึกแอบกดดันนิดนึงแต่ว่าก็ผ่านมันมาได้ด้วยดีค่ะ
เย้ เล็กของเรา
ค่ะ <laughs> ตัวเล็กใช่ว่าคิล่าเป็นน้องค่ะ <laughs> ก็รู้สึกขอบคุณดวงตัวเองมากๆที่พามาอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ เพราะว่าตอนเวลาที่เราแบบว่าปล่อยยิงฉุบก็คือทุกคนแบบว่า บางคนก็จะคิดไปแล้วว่าเราจะออกอะไร แต่ว่าบางคนก็จะแบบใช้ดวงตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบฝ่าดวงทุกคนแบบว่าหลายสิบดวงขนาดนั้น ใช่เพราะว่าแบบเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆ บี เอ็น เค เพราะว่าพวกเราจะได้แบบว่าสนิทกับพี่ๆ บี เอ็น เค มากขึ้นด้วย แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แบบว่าเรายังไม่เคยได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ได้รับในหลายด้านมากขึ้นค่ะ
แต่ละซีนใน เอ็ม วี บ้างดีกว่า ทุกคนมีความโดดเด่นที่แบบแตกต่างกันเลย สนุกสนานมากอ่ะเริ่มที่มิ้วก่อนก็ได้ เรามีฉากไฮไลท์ที่ทุกคนพูดถึง
ใช่คือหนูอะชอบฉากที่พี่มายูอุ้มหนูมากๆ เพราะว่าแบบว่ามันแบบตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบว่าสนุกด้วย เพราะว่ามันยากอย่างหนึ่งคือพี่มายูต้องใส่ส้นเข็ม แล้วก็อุ้มหนูไปด้วย <laughs> มันก็เลยจะตื่นเต้นตรงนั้นแต่ว่าก็น่ารักดีค่ะ ก็แม่ของหนูเองค่ะ
เป็นคุณแม่ไปซะแล้วนะคะเอออ่ะคนต่อไปเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ ค่ะ
สำหรับหนูชอบฉากที่ ก่อนฮุกแรกค่ะ เพราะว่ามันแบบเหมือนแบบเปิด เหมือนเปิดม่านโชว์การแสดงอะพึ่งเป็นชุดเซมแบบสวยๆยืนเรียงกันอะไรเงี้ยชอบมากค่ะ แล้วก็มีอีกซีนหนึ่งนั่นคือซีนที่พี่มายุอุ้มมิวค่ะ คือขำสุดแล้วค่ะ แล้วก็แบบมันจะมีฉากที่แบบเขาต้องแบบกระตุกกระตุกตัวเองใช่ไหมคะ
<laughs>
แล้วพี่มายุเขาก็จะถือแก้วค่ะ แล้วเขาก็จะแบบตึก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 เนี้ย
ค่ะ
แล้วก็แบบ
ต้องนั่งนิ่งๆด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ ฮาสุดเลยค่ะ หันไปมองไม่ได้ค่ะ
ใช่ไม่งั้นพวกเราจะหลุดซีแบบเขาให้หน้านิ่งใช่ไหมคะแต่พอถ้าแอบเห็นฝั่งนั้นคือไม่ได้พวกหนูก็ต้องหันหน้าหนี
หลุดค่ะใช่
อะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แบบตลกมากค่ะก็สำหรับหน้านะคะน่าจะชอบฉากของตัวเองที่ได้อยู่กับพาขวัญค่ะแบบว่าท่อนใครที่เข้าใจร้ายที่คิดนอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบตอนนั้นนะเขาให้สวมวิญญาณเป็นแบบนางเอกแล้วก็มีนางร้ายอะแบบมองล้อมรอบอยู่เราก็ต้องแบบเป็นนางเอกใสๆอะไรแบบนี้
นางเอก นางเอกที่บอกตามแน่น
<laughs> ใช่ค่ะบล็อกตาคือแบบอันนี้คือบล็อกตาสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะโ
แน่นกว่าเรา
อารมณ์แบบยังไม่ได้นอน
ห <laughs> ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นนกแก้วหรือเปล่าแบบบล็อกตาแบบแน่นมากใช่ก็ชอบฉากนี้แล้วก็เป็นการแต่งตัวที่แบบไม่ค่อยได้แต่งอะค่ะเป็นแนวแบบ ย้อนยุคอะเนาะใช่ค่ะก็ชอบฉากนี้ค่ะ
แบบปังมาก
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอขอสักรอบได้ไหม inner นั้นอะ
เออ inner นั้นคิดว่าเราบล็อกตาเท่านั้นเอ๊ะ
ใครที่เข้าใจร้ายที่คิดนอกใจ <laughs> ประมาณนี้
แบบแรง
นะ
เอาจริง
นางเอกจริง
ใช่นางเอกมากค่ะคือ
กินแรงมาก
เอาจริงๆหนูก็ชอบทุกฉากที่มีตัวเองอะนะคะ ก็อ่าจริงๆก็ชอบทุกฉากเลยค่ะ แต่ว่าก็ชอบฉากเดียวกับพี่นีน่าด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ไหมคะ
อ่า
หนูก็จะเป็นเหมือนแบบเพื่อนที่แบบ
เป็นนางร้าย
เออเป็นนางก็ไม่เชิงนางร้ายป่ะ
นางร้าย
<laughs> แต่คือนางร้ายบล็อกตาเหลืองคืองงมาก
ไม่อันนี้คือบล็อกตาเสร็จปุ๊บหันปุ๊บเหลืองเลย
จริงบล็อกตาเหลืองมาเลยนกแก้วหรือเปล่า <laughs> ก็คือชอบชอบชุดชอบหลายๆอย่างมากเลย่ค่ะ
ใช
แล้วก็ชอบฉากที่ทุกคนยืนเรียงเป็นหน้ากระดานแล้วเดินแบบแบบแคทวอล์กว่าสวย
อ่า
มันจะมีแบบว่าหลุม
มาก ใช่มีสายลุงด้วย
หลุมนิดนึงแบบว่าทุกคนก็มาแบบว่าแบบนี้แล้วก็แบบเรา
เอ้ย ประมาณนี้เลยค่ะเคียร่า
ก็ของหนูมีอยู่สองซีนที่ชอบค่ะก็เอ่อฉากที่เล่นกับพี่เชอร์ค่ะใช่เท่านั้นก็คือแบบเขินไปด้วยเล่นไปด้วยก็คือแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงดีก็เป็นฉากที่ประทับใจหนึ่งฉากแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็เป็นฉากที่ร้องใครกล้ากล้ากลัวกลัวใช่ที่หันมาทีละคนค่ะรู้สึกว่าฉากนั้นสวยอ่า รู้สึกว่าตัวเองสวยก็เลยแบบชอบฉากนั้นใช่แค่นั้นเลยค่ะ
พี่เคียร่าบอกว่าคิดว่าเออฉากนั้นตัวเองสวยใช่ไหมพี่อยากจะบอกว่าพี่สวยทุกฉาก
ชอบในความที่แบบชมตัวเองจริงจัง
<laughs> มันก็ต้องนิดนึงนะคะแต่ละวัน
แต่ อันนี้คือปลาจ้า
<laughs>
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาถึงท่าเต้นที่แบบกลายเป็นท่าท่าที่แบบแตกต่างจากที่ผ่านมา
ไวรัล
ค่ะ
เนาะมีความแบบว่าสนุกสนานอยู่ในท่าแต่ละคนชอบมันมันจะมีท่าไฮไลท์จุดเล็กๆต่างๆมีคนใครชอบท่าไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าใครใครเคียร่าก่อนก็ได้
หนูมีอยู่ท่าหนึ่งที่ชอบมากๆค่ะท่านี้ค่ะ อันนี้อ่าก็ท่านี้ความจริงแล้วตอนแรกคือแบบทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าแบบทำแล้วมันตลกมากแบบท่านี้ยากจริงๆแต่ว่าได้พี่ปันกับพี่เจนิสสอนมาค่ะใช่
ลายเขาสวยมาก
ใช่ร้านพี่ปันกับพี่เจนิสสวยมากแล้วก็แบบทำให้เราแบบรู้ว่าเอ้ยต้องสะบัดอย่างนี้นะแล้วก็ต้องแบบเอนตัวอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าชอบท่านั้นมากเวลาทำก็จะแบบมั่นใจแล้วก็สะบัดเต็มที่อ่าใช่ค่ะ
โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
ต้องโชว์แล้วนะคะ
ต้องโชว์ต้องโชว์ไหมต้องโชว์เราไหม
ลุกเลยลุกเลย
ตรงไหนได้บ้างคะ
ตรงนี้เลยค่ะ
ร้องให้หน่อยได้ไหมคะ
สองโอเค
หนึ่งสองสามไป
ท่านไหนนะ อ่า
ลายนี้พี่ปันพี่เจนิสแนะนำมาใช่ไหมคะอ่า train กันมาสวยงามนะคะอ่ะปริมาล่ะมีท่าไหนที่แบบเราชอบบ้าง
ใช่เลยค่ะ อืม เอาจริงๆหนูก็ชอบท่าเดียวกับเคียร่าเลยนะคะเพราะว่า พี่โฟร์ส่งท่าท่านี้นี่สอนตรงมาโดยพี่โฟร์พี่ฟอร์จูนเลยนะคะ
ของพี่ฟอยเมื่อกี้พี่พี่ฟอยไหนอ๋อพี่ฟอ
พี่โฟร์ ก็คือแบบว่าก็คือเราก็ได้ซ้อมกันเองด้วยตอนอยู่ที่หอหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แบบได้พี่ฟอร์ช่วยสอนว่าแบบปริมาเอาอย่างนี้เลยนะแบบนี้เลยนะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเป็นของของหมู่บ้านเราต้องมาทำให้ได้ อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ชอบท่าตอนเริ่มด้วยค่ะ รู้สึกว่ามันแปลกดี
อ่าใช่
ใช่
แต่ข้างซ้ายทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันจะแบบ
ใช่เพราะว่ามือมันไม่ค่อยพลิ้วเท่าข้างขวา
มันต้องเป็นคลื่นมัน
ใช่ใช่ต้องเป็นแบบคลื่นๆแบบนี้ รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ
ค่ะของหน้าก็ชอบเหมือนที่ปริมาว่าคือท่านี้ค่ะเป็นท่าที่แบบแปลกแล้วก็ไม่ค่อยได้เต้นอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่ ก็ต้องฝึกเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ถนัดนะคะแบบข้างซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นท่าที่แปลกดีก็เลยชอบค่ะ
ของหนูชอบที่เป็น ตื้ออย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันมีความเป็น Korean girl ผสม Japanese แล้วแบบชอบพี่ปันทำค่ะ พี่ปันทำแบบสวยมากแล้วหนูก็แบบแอบมองแล้วก็แอบเก็บมาแล้วพี่เขาก็สอนหนูด้วยว่าแบบมันต้องแบบหันหน้าอย่างนี้นะ ขึ้นมาอย่างนี้นะเหลือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะหมดแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้วค่ะ ก็มีจริงๆมีอีกสองท่าที่แบบหนูรู้สึกว่าแบบน่ารักแล้วก็ตลกใช่ก็คือท่านี้ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็กระโดดแล้วก็
กระโดดใช่ไหม
ใช่อีกอันหนึงก็คือท่อนโซโล่ของพวกเราเท่มากค่ะ โดยเฉพาะพี่ปัน <laughs> พี่ปัน <laughs> ใช่ก็คือพี่ปันสอนพวกเราแบบ อืมใช่เป็นเมนเต้นของในใจดวงใจของพวกเราค่ะ
เป็นคามิโอชิของน้องมิว
<laughs> ใช่
เขินเลยเนาะ
ก็ <laughs> ใช่
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เอ่อสนับสนุนพวกเราแล้วก็เอ่อทำให้ เพลงนี้ เขาเรียกว่าอะไรดีอะบ้าน ร้อนแรง ใช่ค่ะก็พวกเราดีใจมากๆที่เห็นทุกคนชอบกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะฟังกันเยอะๆแล้วก็เอาไว้ฟังเวลาที่ทุกคนแบบว่าเครียดอะไรอย่างนี้สร้างความสนุกให้กับทุกคนค่ะ สร้างเสียงหัวเราะด้วย
ถ้าใครชอบและอยากเต้นตามก็สามารถเต้นตามได้แล้วก็ติดแฮชแท็กหัวเราะเซ่ด้วยนะคะ
งานขายมาแล้ว
แล้วก็แบบถ้าใครเอ๊ะเต้นยังไงนะเผื่ออยากเต้นใช่ไหมคะ ก็สามารถดู dance practice ของพวกเราได้นะคะ แล้วก็ยังมี เอ็ม วี แบบสวยๆ ทุกคนมาแต่งหน้าแต่งตัวตัดๆเต็มๆนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube เช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ YouTube ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ แล้วก็ถ้าแบบอยากฟังเพลงชัดๆ ก็สามารถฟังได้ทางออนไลน์สตรีมมิ่งต่างๆ หลายช่องทางให้เลือกกันได้แบบไม่ไม่มีขาดเลยนะคะ มีให้ได้ฟังทุกช่องทางแน่นอนค่ะ มิวขายอะไรไหม
ก็ถ้าสมมติอยากเรียนแต่งหน้าก็สามารถดู เอ็ม วี บอกตาเราเต็มๆได้นะคะ <laughs> ใช่ ก็ อ่าถ้าเอาเป็นว่าถ้าช่วงนี้ก็คือสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ว่างกันอยู่แล้วก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี แล้วก็ไปฟังเพลงแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทางต่างๆต่างๆต่างๆ <laughs> ช่องทางต่างๆนะคะ ใช่
มุมของพี่ลีนะพี่ลีนะมีเทรนอะไรเรามาไหมกับการที่เราได้แบบว่ามาร่วมงานกับพี่ๆ
โอ้
บี เอ็น เค ในเพลงนี้
ทำให้เต็มที่นะ
ค่ะก็พี่ลีนาก็จะบอกเสมอว่าเราเป็นถือว่าเป็นตัวแทนของ CGM48 เนาะก็ฝากพวกเราแบบว่าตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่
เยอะ
ใช่ ก็อย่างอ่า first performance เมื่อวันที่เมื่อวานที่ผ่านมาเนาะก็พี่ลีนาก็คือสอนพวกเราแบบอย่างเข้มงวดมากเลยใช่
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนโอ้โหเกินค่ะซ้อมหนักมากค่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะก็อย่างที่ทุกคนบอกเลยค่ะว่าพี่ลีนาก็แบบอยากให้พวกเราทำในให้เต็มที่ในทุกๆเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงของพวกเราเอง หรือว่าเป็นเพลงที่ร่วมกับพี่ บี เอ็น เค ก็คือทุกเพลงนั่นแหละ ให้เราเนี่ยทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
หมดแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วจริง
แล้วพี่พี่นะแบบมีแนะนำความเป็นแมวยังไงให้เราไหม
ๆ เออเออ
มาจากความน่ารักของเคียร่า
ไม่ ก็พี่ลีนาช่วยสอนเรื่องเต้นค่ะ เก็บรายละเอียดใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่า ซี จี เอ็ม ขึ้นชื่อเรื่องแบบ performance มาก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะมาถึงช่วงท้ายนะคะ อยากให้น้องๆฝากช่องทางการติดตามอีกครั้งแล้วก็ฝากเพลงเนาะรวมไปถึงเดี๋ยวโชว์ร้องปิดท้ายให้ฟังสักเล็กน้อย
ได้ค่ะ ก็ฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube Channel CGM สี่สิบแปด แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ แล้วก็มี Twitter ด้วยนะคะ ใครที่อยากติดตามพวกเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้เลย
แล้วก็มีแอปพลิเคชัน I am สี่สิบแปด นะคะ ที่สามารถดูพวกเราไลฟ์ได้นะคะ มี member ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการฟังเพลงต่างๆ ตามสตรีมมิ่งต่างๆ ค่ะ
อะไรอีกดีเนี่ย
คิดออกคิดออก
อ่าก็เอาเป็นอัลบั้มที่ สาม นะคะ ก็ขอฝากอัลบั้มที่ สาม นะคะ เป็นเพลง Warota People นะคะ ร่วมกับรุ่นพี่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ
งาน Two Shot ด้วย
ใช่ก็จะมีงาน Two Shot เร็วๆนี้ก็ต้องรอติดตามประกาศจากทาง Official นะคะ ทาง Shopee นะคะ วันที่ สอง กุมภาหมดเขตนะคะ ก็ใครยังไม่ได้ซื้อก็สามารถจัดซื้อได้นะคะ
แล้วก็ยังมีรายการ Stand by Me นะคะ ใน Channel YouTube CGM สี่สิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่พวกเราทำตอนช่วงที่อยู่บ้านเนาะโควิด ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนของพี่นีน่าก็ออกมาแล้วใช่ไหม ของหนูก็ออกมาแล้วนะคะ เน้นชื่อยาวไว้ก่อน หาไม่หาไม่รู้นะคะ สามารถไปดูกันได้ยังมีอีกหลายตอนค่ะ
ค่ะ ก็ CGM สี่สิบแปด ก็ยังมี Shopee ใช่ไหมคะ คือถ้าใครเบื่อๆก็สามารถไปช็อปได้เพลินๆ CGM สี่สิบแปด Official Shop แล้วก็ของพี่พี่ บี เอ็น เค ด้วยค่ะ ก็เหงาๆ แล้วก็มีของสะสมน่ารักน่ารักของพวกเราด้วยค่ะ ใช่ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนใส่แมสค่ะ แล้วก็พกเจลล้างมือ ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกก็อย่าลืมรักษาระยะห่างด้วยค่ะ ใช่
ทิ้งท้ายให้แฟนๆได้ฟังเพลงเพ เพราะ Warota People กันหน่อยค่ะ
เอาท่อนฮุก
หนึ่งสองสาม
วาโรเซวารตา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 พีโพ ไม่ต้องแค้นไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา วารตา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 พีโพ ที่ซ่าลืมไปมันมันเลยใจแล้วไม่หา ว่าโอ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 เอ
ขอบคุณน้องๆ CGM48 มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากมากค่ะ บ๊ายบาย